โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปชนะ map Tree Yard แบบเก๋ๆกัน ซึ่งสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องไปนั่นก็คือพุ่งไปข้างหน้านะจ๊ะ ไปเลย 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 ทุกคนคือความลับของเกมนี้คืออะไรรู้ไหม นี่คือกุญแจใช่ไหมเดี๋ยวนะ ความลับของเกมนี้ก็คือบั๊กเยอะมาก ซึ่งบั๊กแรกที่เดจะทำนั่นก็คือ ไม่ใช่บั๊กหรอก ปีนเขา เราปีนเขาได้ เดี๋ยวนะ ต้องหาที่ปีนดีๆ ที่ที่ไม่ค่อยชันมาก มีตรงไหนไม่ชันมาก
เนี่ยกุญแจอยู่ไหนอะ
โอ๊ย พงไพรเยอะเหลือเกิน
กุญแจอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงกลางแมปอะ แต่แถวกลางแมป
ไปหยิบกุญแจแบบ
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่แล้ว ตรงนี้ไม่ใช่แล้ว ปีนสิ ทำไมไม่ปีนล่ะ ไม่ใช่อันนี้ แสดงว่าอันนั้นแน่ๆเลย ตรงนี้ก็จะมีประตูที่เหมือนกันนะทุกคนก็ต้องระวังด้วยเพราะมันจะงงนิดนึง เตงงเลยตอนนี้
<laughs>
นี่ปีนจ้าหาปีนแล้วเรียบร้อย
เนี่ย
ปีนแล้วนะ
เดี๋ยวกำลังขึ้นไป
โอเค ทีนี้ก็วิ่งหาเลยแล้ว
ว้าว
ทีนี้ก็จะวิ่งหาง่ายมากว่า นี่ มันอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเดแนะนำว่าอย่าเพิ่ง กระโดดเข้าไปทีเดียวนะ ต้องเอากุญแจเข้าไป แล้วก็เดินเข้าไปพร้อมเพื่อน เพราะว่าไม่งั้นมันอาจจะโดนแยกเซิร์ฟได้ ซึ่งลำบากมากๆ เนาะ โอเค แต้มมา เจอกันที่น้ำตก ไหนมึงอะ
เดเข้าไปเลยนี่ตกออกมานอกแบบแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะฉันตกออกมานอกแบบค่ะคุณกิติ
โอ๊ย ไม่ได้จะพิมพ์
ไหนอยู่ไหน
โอ๊ย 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 จะเนียนคุณผี
เดกดเข้าไปเลยได้ปะนี่ตกออกมานอกแบบอะ
Teleport everyone in the server โอเค
ได้
ก็หวังว่าจะไม่โดนแยกเซิร์ฟเหมือนตอนนั้นเนาะที่เราเคยเล่นกัน
นี่
เซิร์ฟ
ตอนแยกเซิร์ฟมันเป็นอีกที่หนึ่งมันอยู่ข้างนอกห้อง
โอเค แล้วนี่มึงยังมาด้วยปะ โอเคมา โอเคทุกคน ด่านนี้ก็คือสิ่งที่เดย์กับแตมได้ลองทำนะ ก็คือเดย์กับแตมอะ <laughs> วิ่งทะลุมิติเข้าไปในแผ่นไม้
ใช่เพราะว่าเขาวงกตมันยากมากผีมัน
ใช่ทุกคนมันมืดมากมืดตื้อๆแล้วผีมีอะไรมีผีมี2ตัว บ้าไปแล้วแล้วคือยากมาก คือแบบ
มีสองตัวเลยเหรอ
ใช่มี2ตัวไงตัวแม่ลูกไง
จริงเหรอ
นั่นนะตามที่เขาให้เห็นเมื่อกี้
คิดว่าตัวเดียวมาตลอด
นี่ผีแม่ลูก แต่เนื้อเรื่องนะมาเถอะเพราะว่ายังไงเราก็จะมาเลยมาทำบั๊ก มิสน
กินข้าว เพราะว่าถ้าไม่ทำบั๊กก็รอดยากสมมติว่าเล่นกันแค่แบบไม่กี่คนอะไรเงี้ยมัน ผ่านยาก
มามึงพอไหมเราต้อง วิ่งชนกันอุ้ยแต่ทำไมเอาสีเขียวเอาสีเหลืองดิ เรียกมาง่ายๆเนี่ย1 2 3
อืม อืม
วิ่ง
เอามุมนี้ดีกว่ามุมนี้
อุ้ยอุ้ย
เออขึ้นไปได้ปะไปปะ
อุ้ย มึงกูทะลุออกมานอกแมปเลย
เออนั่นแหละนั่นแหละ เดินเดินไปเดินไปเดินเรื่อย
เอ้ากูมาไหนนี่
ๆอยู่ข้างนอกใช่ไหมต้องเดินเดินไปเรื่อยๆมันจะตกลงมาเอง
<laughs> อยู่ข้างนอกอ่ะ
เอาใหม่มา
มาเอาใหม่1 2 3
วิ่งมาที่มุมที่มุมที่มุม
โอ้ ที่มุม
เออเออเออ
โม ทะลุ
เออ
ได้ไหม
เออเดี๋ยวขึ้นไปโอ้ย
ได้ไหม
กุ้งกุ้ง
เข้าไปได้ มึงไปได้ใช่ไหม
เข้ามาได้แล้ว
โอเคไปเลย กูเดินอยู่ข้างนอก
อะไรนะ
นี่นะทุกคน how to ผ่านแบบเก๋ๆเห็นไหม เห็นไหม มันเร็วมากทุกคนเร็วมาก
เออเราไม่ต้องเสียเวลา
เราไม่ต้องเป็นโรคหัวใจเลยแม้แต่นิดเดียวไม่ต้องไปโดนจัมป์สแกร์กรุบกริบอะไรทั้งนั้นนี่และตรงนี้ทุกคน ตรงนี้โอ้แต่ตรงนี้เราไปทางไหนแล้ววะลืมแล้วอะ
กล่องตรงนี้
ใช่เราต้องไปตรงกล่อง มา1 2 3
อ่ะ ไป
วิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 
อุ้ยอีกนิดเดียวเอาใหม่ ต้องขึ้นตรงนี้
มาเอาใหม่
ไป อุ้ย
เออโอ้โอ้ขึ้นไม่ได้อ่ะเดี๋ยวนะ
ขึ้น
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ย ถามว่าทำไมไม่เรียกโฟกมาช่วยด้วยนะทุกคนถามว่าทำไมไม่เรียกโฟกมาช่วยด้วยก็คือนางหลับคาดีจ้า
เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวก่อนดีกว่า
<laughs> เฮ้ยอ้าว
ตามภาษาอุ้ยเอา
มึงกูวิ่งผ่านได้เลย เกิดอะไรขึ้นอยู่ดีก็เป็นวิญญาณสองวิ
ตรงไหนอ่ะ อุ้ย
เอาล่ะ
เด
มึงทีนี้เป็นหน้าที่ของกูแล้วสิหน้าที่กูต้องไปหา ทีนี้นะคนก็คือหน้าที่ของเราก็คือเราต้องหาชิงช้าเดี๋ยวนะแต้มสู้ๆนะ
เอาเลย
รู้สึกว่าแถวนี้ปะ
ไม่ใช่อีกอันหนึ่ง
อันนี้ไหมอ่ะ
ไม่ใช่อันหนึ่ง
ไม่ใช่นี้หรอ
ไม่ใช่
โอเคทุกคนเราก็จะขึ้นข้างบนกัน
อัน นี้เป็นกุญแจ
กุญแจเหรอ แต่ไม่เป็นไรถือว่ามาเอาไฟฉายเพราะกุญแจก็สว่างไม่ใช่กุญแจมันคือโครบาร์
ใช่ สว่าง อ๋อเออใช่ อันนี้โคบาอีกอันหนึ่งกุญแจ
หาอันอื่นแหละ
ออกไม่ได้อ่ะ
สู้ๆนะจะหา อุ๊ยตรงนี้ไปไม่ได้อะทำไงดีกรีดกราด ปีนแล้วก็ไปทางอื่น
อุ้ยอะไรอ่ะ
ฮะ
เห็นมันตัวอะไรไม่รู้เมื่อกี้
ไม่ใช่ผีหลุดบั๊กออกมาข้างนอกแมปเหมือนกูนะ <laughs> ร้องนะแบบมันช่วยกันออกมา
อุ้ยก็มันจะออกไปได้แต่อีกนิดนึงอีกนิดนึง ออกอ่ะ
สู้ๆนะทุกคนแต่ว่าเดมีคำเตือนนะว่าพยายามอย่าออกไกลจากแมปมากเกินไปนะเพราะว่าถ้าออกไกลเกินไปเนี่ย เรามีโอกาสโดนผีจำแบบงงๆได้ ซึ่งเดก็งงมาแล้วเหมือนกัน อุ้ยตายแล้วตกใจหมดเลย มันจะมีชิงช้าสวรรค์ทั้งหมด3ที่นะทุกคนซึ่งก็เด็กก็ไม่รู้แผนที่เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าเราก็ต้องขึ้นสูงๆไปดู มันจะมีที่ที่มีโครบาร์แล้วก็มีกุญแจอันนี้อ่ะโอเคคือกุญแจ
อุ้ยผีอุ้ย
ถ้าเราเจอหลุมดำก็คือว่าเราว้าวว้าว โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ กำลังจะไปหา ชิงช้าสวรรค์อีกที่หนึ่งนะซึ่ง เป็นที่ที่เอาไว้ออกน่าจะเป็นตรงนี้นะ หวังว่าใช่แหละใช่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 
เราด้วยเราด้วยผีหลอก
ขอโทษนะแตมไว้ไปเจอกันตรงข้างหน้านะตรงทางวาร์ป โอเคมันจะเป็นสีม่วงเหมือนเป็นหลุมดำนะทุกคนนี่ไง นี่เป็นแบบนี้นะทุกคน ก็ ชนะแบบเก๋ๆ
แต่กว่าจะออกมาได้นะ
แต่มันยากตรงขั้นตอนหนึ่งนะทุกคนก็คือขั้นตอนเลยนะเดี๋ยวนี้เกิดอะไรขึ้น ผมไม่ใช่ดาบใหม่ใช่ไหม แต่นี่มันวาร์ปมึงไม่ได้เปล่าอ่ะ
แบบไม่วับไม่วับ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
อ๋อน่าจะไม่วาร์ปน่าจะวาร์ปมาแค่คนเดียว โอ้นี่ไงทุกคน end chapter 1 ด้วยวิธีแบบอะไรไม่รู้ของเดย์นะ โอเคครับทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ how to ชนะ treeyard แบบเก๋ๆก็ ไม่รู้ว่าถ้าสมมุติว่าแบบ รอบหน้ากลับเข้ามาก็ถ้าสมมติว่าเห็นว่ารั้วสูงขึ้นก็เขาอาจจะมาเห็นคลิปนี้เนาะที่ <laughs> เห็นคลิปที่เราพยายามปีนป่ายรั้วสวนสนุก นะก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เดย์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เดย์ก็ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบาย ไว้ chapter 2 ถ้าสมมติว่าเดย์ทำสำเร็จเดย์ก็จะเอามาแชร์วิธีนี้ให้เพื่อนๆอีกนะ